สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรียกว่า ไอ ดี ไก่เนาะไม่ต้องตกใจมาก เนื่องจาก ไอ ดี ของผมเนี่ยขายออกไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาทำอะไรในคลิปนี้คือการเลือก ไอ ดี ครับ แต่เป็นการเลือก ไอ ดี แค่เฉพาะตัวผมเท่านั้น ถ้าหากเพื่อนๆมองว่าเออมีประโยชน์จะเอาไปใช้ร่วมด้วยก็ได้นะครับ เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยผมก็ดูหลาย ไอ ดี นะดูเยอะนะครับ ถามว่ามีถูกใจไหมมีบอกเลยว่ามี มันก็มีแต่อยู่ดี มีแต่ก็ยังมีแต่นะครับซึ่งส่วนตัวผมเลยอืมงั้นยังก่อนดีกว่าแต่ดีไหมดีนะเบื้องต้นคือดีวงเล็บอยู่ที่ว่าใครสนใจ เอ็กซ์ ตัวใหม่หรือไม่สนอะไรก็ค่อยว่ากันเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่ละหัวข้อนะครับอันนี้คือเกณฑ์ของผมเท่านั้นนะหากใครชอบเอาไปทำตามได้เลยไปครับข้อแรกครับ เหตุผลก่อนนะครับว่าทำไมเลเวลต้องเกินห้าสิบหรือใกล้เคียงห้าสิบก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาไล่กันตามนี้เอาประมาณนี้จะได้เข้าใจกันแบบสั้นๆง่ายๆเนาะเนื่องจากทำไมต้องเลเวลห้าสิบเพราะหลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีในส่วนของเศษตัวละครนู่นนี่นั่นนะครับถ้าหากเพื่อนๆเล่นใหม่ตั้งแต่เริ่มหรือ ไอ ดี ดองเพชรอะไรอย่างนั้นน่ะส่วนนี้มันจะไม่มีอยู่ละแต่ว่าถ้าหากเลเวลมันห้าสิบหรือเจ็ดสิบขึ้นไปนี่ยิ่ง perfect เลยเพราะว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างนะสมมุติว่าเวลาที่เราเข้ามาเนี่ยผมแทบจะไม่ต้องถาม overboost เลยเพราะเราสามารถทำเองได้ชัดเจนตรงนี้ก่อนนะเราทำเองได้และมันไม่ได้ยากมากนักเนื่องจากเศษมันพออยู่แล้วไงที่เหลือแค่เก็บแล้วก็อัพได้เลยคือเอาเงินไปอัพส่วนนั้นนะครับมันจะได้ซับเพิ่มอะไรเพิ่มเป็นประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวผมเฉลี่ยกันอย่างนี้ก่อนสมมุติว่าถ้าหากเลเวลของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบนะครับ overboost ตรงนี้สมมตินะ ไอ ดี ที่เราดูอ่ะยี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบส่วนส่วนใหญ่ที่เจอเนาะส่วนใหญ่จะอยู่แบบสามสิบ สี่สิบซึ่งเป็นตัวละครสองดาว boost สามเท่านั้นหมายความว่าถ้าเลเวลเจ็ดสิบเนี่ยเพื่อนๆสามารถดัน overboost ได้ถึงหนึ่งร้อยโดยทันทีเลยนะย้ำได้เลยนะครับแต่มีกรณีเดียวก็คือเงินทุกอย่างที่มีในเนี้ยลงกับตัว sup ทั้งหมดอ่าอันนี้คือแผนผมนะแล้วก็อันดับต่อมาที่ทำไมจะต้องเวลห้าสิบเมื่อกี้ประการแรกนะครับคือทำ overboost ได้ง่ายหนึ่งร้อยนะที่พูดคือหนึ่งร้อยนะครับอันดับต่อมาก็คือว่ามันจะเรียกง่ายๆว่าเป็นการการันตีครับการันตีเรื่องเหรียญฮะเรื่องเหรียญ legend เอ้ยเรื่องเหรียญเอ่อเหรียญอีเวนต์ต่างๆอะไรอย่างนั้นนะครับที่เอ่อ ไอ ดี เขาน่าจะผ่านมาแล้วแล้วก็ผ่านตู้สิบมาแล้วนะครับผ่านตู้สิบหนึ่งรอบยังไงก็สบายเพราะว่าผ่านตู้สิบหนึ่งรอบส่วนใหญ่จะได้ overboost หนึ่งร้อยโดยเบื้องต้นทุก ไอ ดี ดังนั้นเลยอยากให้หาเลเวลห้าสิบขึ้นไปแต่มันก็มีอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าเลเวลห้าสิบบางคนผ่านตู้สิบแต่ดันไม่ได้เปิดอันนี้ก็มีอันนี้ก็มีเหมือนกันก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เหลือก็ต้องไปเช็คและไล่ดูอีกทีและกันอันนี้คือข้อแรกนะปะข้อสองครับ เหตุผลก่อนนะครับว่าทำไมผมต้องคุยเรื่องนี้เพราะเนื่องจากเดือนนี้ถ้าเราเทียบปีที่แล้วนะครับวันที่สิบหกเดือนห้า สิบหกเดือนห้าก็คือสิบวันหลังจากนี้ประมาณว่าเอาว่าไม่เกินมี อี เอ็กซ์ ใหม่คือยามาโตะไฮบีดซึ่งปีนี้อาจจะมาระยะเวลาใกล้เคียงกันอาจจะมาสักสิบห้าหรือยี่สิบห้าประมาณนั้นนะครับซึ่งมันเป็นยังไงต่อโดย ไอ ดี ที่ผมบอกว่าเฮ้ยแม่ง เฮ้ยแม่งโดนว่ะ ไอ ดี แม่งโดนอ่ะราคาได้ โอเคหมดเลยเว้ยแต่เพชรไม่มีอ่ะทีนี้แม่งก็มาซวยละ พอเพชรไม่มีมันเป็นยังไงคือผมเข้าใจเพื่อนๆนะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกมุมมุมกลับแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อน อีไอเพชรไม่มีเนี่ยพอเพชรไม่มีส่วนใหญ่เจอไม่เกินห้าร้อยเพชรส่วนใหญ่เจอไม่เกินนะร้อยสองร้อยคือแบบตู้ไหนมากูเปิดแม่งหมดอะอะไรได้ไม่ได้ไม่แคร์เปิดแม่งทุกอย่างเป็นแนวนี้คือแนวไม่ได้วางแผนนะครับพอไอเพชรไม่พอ อี เอ็กซ์ หมายความว่า อี เอ็กซ์ ใหม่ที่มันจะมาเดือนนี้ถามจริงเพชรเอาผมเอาให้เพชร หนึ่งพัน เลย ถามจริงนะมันจะพอการันตีเหรอวะ ไม่พอแล้วทีนี้ปัญหาของคนเล่นก็คือว่าไม่แคร์เว้ยเช่นสมมุติมีเพชร หนึ่งพัน นะสมมุตินะเดือนที่มี อี เอ็กซ์ มาเนี่ยมันแจกห้าร้อยตัวแทรกมันให้ห้าร้อยเท่านั้นนะมันไม่เยอะนะครับพอได้เสร็จปั๊บอ่ะเต็มที่ หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะผมให้ สองพัน เลยสมมุติว่าตัวละครที่มาใหม่เนี่ยเช่นอย่างไคโดเงี้ยแม่งการันตีตัวใหม่นะตัวใหม่นะการันตี สองพันห้าร้อย เปิดแม่งเลย สองพัน เพชรสรุปไม่ออกงานงอกสิครับ สองพัน เพชรหายฟรีแทนที่จะเก็บไอ้ สองพัน เพชรตรงเนี้ยไปเปิดตอน ห้าจุดห้า ปีก็ได้ ชัดปะเออไปเปิดเอาการันตีดีกว่าไหมเพราะหลายๆคนเล่นแบบไม่ได้วางแผนดังนั้นเนี่ย เพชรที่เราเห็นกันนะปัจจุบันจะมีอยู่สองลักษณะก็คือหนึ่ง ไอ ดี ดองเพชรคือเลเวลต่ำสิบเพชรเยอะๆอ่าแต่แบบดวงดีสุ่มสักห้าร้อยเพชรเปิดได้ไคโดสองตัวอะไรอย่างเงี้ยเปิดได้ฟรีตัวนึงที่เจอณตอนนี้นะจะเป็นแค่นั้นเลยเว้ยเออที่เหลือ ไอ ดี แม่งไม่มีอะไรเลยกับสองคือ ไอ ดี ต่ำเลเวลต่ำสี่สิบอ่าเลเวลต่ำสี่สิบเพชรไม่เหลือเลยเว้ยเจออยู่แค่เนี้ยทีเนี้ยมันเลยไม่ได้ อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปผมเลยมีแต่ไงคือไม่ใช่ ไอ ดี ไม่โดนแต่สมมติว่าผมหา ไอ ดี ใหม่แต่ว่าเป็นช่วงแบบตอนสองเดือนที่แล้วเอ้ยเอาวะกูยังพอเก็บเพชรทันในส่วนของตัว ห้าจุดห้า ปีแต่ทีเนี้ยถ้าผมซื้อตอนเนี้ยหมายความว่าเพชรแม่งแบบไม่เหลือเลยอ่ะทีเนี้ย อี เอ็กซ์ ใหม่ก็ไม่ได้ถ้าอยากได้ทำไงเติมบัตรแดงสิจ๊ะอ่ะเอาอีกแล้วพอเติมบัตรแดงก็ จุกๆกันอีกแล้วดังนั้นผมเลยคิดว่า ไอ ดี ใหม่อาจจะไม่เติมเวอร์วังหรืออาจจะไม่เติมเลยด้วยซ้ำเพราะมองว่าแค่นี้มันก็เล่นได้แล้วและอาจจะเอาแต่ตัวละครที่มันจำเป็นอ่ะอันนี้คือข้อสองนะครับ เหตุผลก่อนที่ทำไมเราจะต้องดูเหรียญอีเวนต์อ่ะเนื่องจากเอาให้เพื่อนๆเข้าใจกันก่อนนะครับเหตุผลเพราะว่าเหรียญละเจ็ดเนี่ยโดยส่วนตัวผมคิดว่าเหรียญ King Event Luffy Event เอ่อเหรียญที่มันสำคัญอะไคโดอีเวนต์เฮ้ยมันต้องมีมาบ้างเหรอวะ ชิบหายไม่มีเลยตั้งแต่ต้นปีต้นปีนะไม่มีแต่ถามว่าภายในเนี้ยทั้งปีเนี่ยจะมีหรือเปล่าส่วนตัวเชื่อว่าน่าจะมาบ้างแล้ววะแต่ก็ไม่รู้นะ จี เอ็ม อาจจะไม่ให้มาเลยก็ได้นะไอไคโดอีเวนต์ King Event Luffy Event เพราะเกมมันรู้ว่าถ้าเอามาเนี่ยคนแม่งสุ่มกันยับยับ โอเคป่ะ ดังนั้นเนี่ยเหรียญอีเวนต์เลยเป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญเพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตเกมมันจะรีหรือเปล่า หมายความว่าเพื่อนๆดู ไอ ดี ก็คือควรขอดูเหรียญด้วยนะครับ อันนี้คือจุดที่สำคัญอีกหนึ่งจุด ถ้าพลาดก็คือซวย บอกเลยซวย เพราะไม่รู้จริงๆ ถ้ามันไม่มาเช่นอย่างบางตัวละครอย่างนิกะ หรือว่า โรเจอร์ ผมชอบเล่นเป็นบาร็อกเวิร์กเนาะ นิกะผมชอบเล่นเป็นตัวของเซตโต้ คือ King Event อุลติอีเวนต์ คือเน้นซัดปิว พอซัดปิว skill หนึ่งไวก็คืออมตะไวอะไรอย่างนั้นนะครับ อ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ สำหรับในหัวข้อนี้ขอเอารูป อี เอ็กซ์ ขึ้นมานะครับ เนื่องจากอาผมขอจิ้มตัวละครเรียกว่าตัวละครที่จำเป็น อาจจะไม่ต้องเยอะก็ได้ ทีนี้มันอยู่ที่เพื่อนๆหา ไอ ดี แบบไหนคือ หนึ่ง สายสะสมไหม ถ้าสายสะสมควรหาหลาย อี เอ็กซ์ อันนั้นถูกละ ที่เหลือก็เอาราคาที่รับได้ สอง เล่นแต่ อี เอ็กซ์ ที่จำเป็นเท่านั้น ย้ำเท่านั้น โดยผมขอจิ้มเลยนะครับ ตัวละครที่จำเป็นที่ผมหาเนี่ยหลักๆจะมีแค่ สอง ตัว ต่ำไหม โคตรต่ำเนาะ หนึ่งครับ นิกะ สองครับ เอ่อ โรเจอร์ครับ จบ สำหรับผมนะ สำหรับผมนะ แต่ถ้ามีเกินมากกว่านั้นก็ถือว่าเป็นกำไร แค่นั้นเลย อันนี้คือที่ผมมองนะ หลักๆก็คือมีเท่านี้ หนึ่งนิกะ สองโรเจอร์วิ่งนะ เท่านั้นเลยเว้ย เพราะว่าถ้ามีสองตัวเนี้ยมันเล่นได้แทบจะแบบสบายๆอยู่แล้วอะถึงแม้ว่าโรเจอร์จะโดนสายหมัดตัวใหม่มาฆ่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโรเจอร์จะไม่ได้ธงกลางนะครับ ธงกลางมันได้เหมือนเดิม และสามารถวิ่ง หา คือวิ่งหนีอะ วิ่งหนีสายหมัดไปอีกธงหนึ่งต่อได้โดยทันที ยังไงมันก็หนีได้ เช่นหลายๆคนอาจจะเล่นโซโลมาแล้ว แล้วตามโรเจอร์ไม่ทันอ่ะ เป็นกันใช่ไหม เออ คือแม่งดึงธงเสร็จปุ๊บ พอเราจะตี แม่งหลบปุ๊บ แม่งวิ่งไปเลย อะไรอย่างนั้นนะครับ คือมันก็ยังวิ่งหนีเราไปธงอื่นได้อยู่ดีอ่ะ เออ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ผมเลยมองว่าไอ้สองตัวละครเนี้ยสำคัญที่สุดที่ควรมีติด ไอ ดี อ่า อันนี้ก็เป็นประมาณนี้กันแล้วกันเนาะ ไอ ดี ติด อี เอ็กซ์ พี หรือเปล่า ก็คือเรียกง่ายๆว่าติดโปรนั่นแหละ เนื่องจากว่าตอนเลือกซื้อเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าติดโปรไหม ถ้าหากไม่ติดซื้อได้ เหตุผลเป็นดังนี้ ถ้าหากซื้อ ไอ ดี ที่ติดโปรมีความเป็นไปได้สูงมากที่ตอนขายจะขายได้ยาก หรือตอนขายแทบไม่มีมูลค่าเลย อ่ะผมยกตัวอย่างใหม่ สมมติว่าใน ไอ ดี ของผมเนี่ยมี สิบ อี เอ็กซ์ เนาะ สมมติสมมติกันนะ ตอนนี้ซื้อมาสัก สามพัน แล้วกัน แต่ถ้ามันติดโปรอ่ะ ตอนขายอ่ะ มันก็ สามพัน หรืออาจจะพันหนึ่ง หรืออาจจะ ห้าร้อย แล้วแต่คนจะรับละ เอา เอาใหม่ สมมุติถ้า ไอ ดี มันไม่ติดโปร เอ้ย ตอนนี้ซื้อมา สิบ อี เอ็กซ์ แหละ และอนาคตแม่งเปิดขึ้นได้เรื่อยๆเนาะ สิบสอง สิบสาม สิบห้า ไอ ดี มันก็ต้องเพิ่มมูลค่าไปเรื่อยๆ ถูกป่ะ เออ ตามมูลค่าเลยเว้ย นี่ยังไม่รวมกับว่าทำ Overboost ด้วยนะ ยิ่งมี Overboost เยอะ มันก็จะยิ่งเพิ่มไปอีก เคลียร์ป่ะ อ่า อันนี้ก็รวบรวมทั้งหมดนะครับ หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์กันไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลส่วนตัวที่ว่า ไอ ดี ของผมเนี่ยเจอแล้วแต่แบบทำไม ทำไมไม่ซื้อวะอ่ะคืออย่างนี้ผมมี ไอ ดี ที่ถูกใจนะครับอันนี้คือรูปตัวอย่างเนาะ ประเด็นที่ว่าทำไมถึงไม่ซื้อเหตุผลง่ายๆมาก เพชรไม่มีอย่างเมื่อกี้ที่อธิบายไปเพราะเนื่องจากว่าถ้าผมซื้อตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าตัวละครใหม่มัน มันจะ โอ พี ขนาดไหนอ่ะมันจะเก่งกว่าโรเจอร์เยอะไหมหรือว่ามันจะแบบเหมือนยามาโตะไฮบริดปีที่แล้วอ่ะถ้าสมมุติว่าเหมือนยามาโตะไฮบริดปีที่แล้วโอเคตัวนี้กูข้ามก็คือไม่ต้องซีเรียสใช่ไหมเราจะสามารถเก็บเพชรเพื่อไปเปิดตอน ห้าจุดห้า ปีได้เลยแต่ว่าถ้าตัวละครมันเก่งจัดๆเช่นเหมือนโรเจอร์แต่เป็นสายหมัดคือหมัดตัวนี้เอ้ยคือก็ต้องดูก่อนว่ามันสมควรที่จำเป็นที่จะต้องมีหรือเปล่าแบบเอ้ยแม่ง sup ก็ได้ main ก็ดีเหมือนนิกะอ่าเอาเอาเฉลี่ยว่ามันเหมือนกันนิกะถ้าเป็นแบบเดียวกัน ก็โอเคก็อาจจะโอเคว่าเฮ้ยงั้นต้องหา ไอ ดี ที่มีอ่ะหนึ่งโรเจอร์สองนิกะแล้วเพิ่มอีกตัวนึงขึ้นมาเห็นปะแต่เมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยมีแค่นิกะกับโรเจอร์วิ่งดังนั้นก็เลยจบอยู่ที่ประมาณนี้สรุปก็คือหา ไอ ดี ไม่ได้ ครับคือจริงๆเนี่ยที่อยากหาได้เช่นอย่าง ไอ ดี ที่ผมเจอแล้วอ่ะเออเจอละแต่ถ้ามีเพชรติดสัก สองพัน โอเคกูกูจบกูจบเลยนะจบเลยคือเจอปุ๊บคือจบละมันมันไม่ต้องพูดเยอะแต่เมื่อกี้ที่อธิบายไปอ่ะส่วนใหญ่มันเจอแต่ ไอ ดี ที่เพชรไม่มีเพราะไม่ได้วางแผนในการสุ่มพอแบบตู้ไหนมากูสุ่มแม่งหมดเลยเนี่ยมันก็มีปัญหาเพชรไม่พอพอเพชรไม่พออ่ะมันมีเรื่องต่อเนื่องย้อนกลับที่ผมจะอธิบายเพิ่มก็คือว่า สมมุติว่าวันนี้คุณอยากขาย ไอ ดี ทีเนี้ยคุณลองถามตัวเองอ่ะเหมือนเหมือนที่ผมอธิบายเมื่อกี้คุณอยากซื้อ ไอ ดี นะ ย้ำนะคุณอยากซื้อ ไอ ดี แบบไหนระหว่างหนึ่ง สมมุติมี อี เอ็กซ์ เท่ากันเอาห้าตัวหกตัวสี่ตัวสองตัวช่างมันผมไม่ได้แคร์ตรงนั้น ไอ ดี แรกก็คือมีสักสิบ อี เอ็กซ์ เลยอ่า ไอ ดี สอง สิบ อี เอ็กซ์ เหมือนกันแต่เป็นสิบ อี เอ็กซ์ ที่มีเพชรตรงเนี้ยติดสัก หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน คุณอยากได้ ไอ ดี ไหนมากกว่า คุณลองถามตัวเองอ่ะนั่นแหละคำตอบตรงกันทุกคนมีติดเพชรสิวะถูกไหมทุกคนอยากได้ ไอ ดี ติดเพชรครับเพราะว่ามันจะได้เปิด อี เอ็กซ์ ตัวต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องเติมบัตรแดงไง ชัดเจนยังดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆต้องการที่แบบอยากขาย ไอ ดี อันนี้คือผมบอกตรงๆเลยนะดองเถอะครับถึงแม้ว่าสมมุติเลยนะตอนนี้คุณมีซักหก อี เอ็กซ์ สมมุติหก อี เอ็กซ์ แต่แบบ อี เอ็กซ์ เป็น meta นะสมมุติกันนะเช่นโรเจอร์วิ่งพ่อนิกะโซโลคิดรอเอสยามาโตะสมมุติหกตัวนี้ที่คนหากันเยอะนะครับ มีหกตัวนี้ปุ๊บที่เหลือเนี่ยจะไม่เปิดเลยก็ได้เว้ยเพื่อนๆเก็บไปเลย ไอ ดี เนี้ยเก็บไปเลยจนกว่าจะถึง ห้าจุดห้า ปีแต่ขอย้ำว่าห้ามใช้เพชรนะพอถึง ห้าจุดห้า ปีไอเพชรของคุณตรงเนี้ยจากศูนย์อ่ะมันจะไม่ต่ำกว่า สองพัน เว้ยเออไปขายตอนนั้นโอเคป่ะอันนี้คือคำแนะนำเลยนะถ้าคุณมีหกตัวนั้นแล้วมีเพชร สองพัน ขายตอน ห้าจุดห้า ปีผมบอกเลย ไอ ดี ขายออกแน่นอนแต่ประเด็นทุกวันนี้มีคนบอก ไอ ดี ร้อนขายไม่ออกก็ออกได้ไงอ่ะอ่ะลองดูตัวอย่าง เลเวลแบบเห็นไหมตามห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบก็ได้เพชรไม่เหลือ อี เอ็กซ์ มีไม่เยอะบางคนอัพ boost สามแชงเขียวอีกคือแบบแชงเขียวบางคนก็เอามาเป็นไม่ได้เอามาเป็น sup อะมันก็หนักไปอีกถ้าทำ boost สามนิกะเอ้ยกูกูรับได้บางคนแม่งทำโรเจอร์เอาหนักอีก <laughs> คือโรเจอร์เป็น sup ไม่ได้นะครับแค่ main นะถ้าเล่นไม่ได้ก็คือจบเหมือนกันนะทีเนี้ยมันก็เลยมีหลายๆปัจจัยเนาะที่เหลือก็ลองชั่งใจดูแล้วกันถือว่าของผมเอามาบอกว่าเออของผมหาเป็นแบบนี้อย่างนี้ใครชอบก็ไปหาตามได้เลยแล้วกันนะเป็นประมาณนี้เนาะ